อยากนอนกับยายอะพ่ออยากนอนกับยายอะต้องการนอนกับคน
มานอนกับยายดีกว่า มานอนกับยายมานอนกับยายมานอนกับยายนอนกับยายไหม
นอนกับยายคือป่าอยากสินอนกับยายนอนกับยายสีโตเลย
แต่ใครจะนอนกับยายมานี่มานี่เปิดไฟก่อน มานี่มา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 ใครจะนอนกับยายมา
ไปนอนกับยายจะแก่เล็กก็นี่
เอาขอยายสิขอยายเข้าห้องขอยายเข้าห้องสิขอ
ยัง ขอนอนน้ำเนี่ยยังข้างนอกมันหนาวยัง
ขอข้าวเหนียวขอยองเปิดให้กับเปิดให้ปึกนะยองแล้วเร็วยายเอาเร็วยาย
ไปให้เหนียวเลยยายเร็ว
เขาสากด้วยใช่ไหมเขาสากเขาจะนอนด้วย
เขาสวยแต่สีนอนน้ำได้ยายให้เขาไปนอนน้ำแน่
ใครไปใครเปิดไม่ได้เปิดได้แม่มันเปิดเอง มันเปิดเอง
ให้นอนน้ำแน่ยายยายนอนน้ำแน่โอ้ยยายขึ้นนอนผู้เดียววะในห้องยายคืออบอุ่นแต่สีนอนได้นี่สีนอนได้นี่แล้วนี่สีนอนได้นี่ ให้นอนน้ำแน่ ให้นอนน้ำแน่ยายเดี๋ยวนอนน้ำแน่เด้อให้เดี๋ยวนอนน้ำแน่เด้อข้างนอกมันหนาวหนาว
อีอ้วนออกมาอ้วน
ว่าไอ้มันออกยากคืออย่างนี้นะ ให้นอนน้ำแน่ยายนอนน้ำแน่ยาย
ว่าเขาเจ้ามันก็สีนอนให้เขาเจ้าหอมแน่จ้านำมาหนูยายมาให้หนูนอนด้วยเลยเหรอไอ้บักหนาปึกพอมึงบ่อยู่บักหนาปึกอะ
โอ้ยยายนอนน้ำแท้บ่ดีนะโอ้ยเฮ็ดเบาๆนะยายเฮ็ดเบาๆเฮ็ดเบาๆเฮ็ดเบาๆ เฮ็ดเบาๆให้นอนน้ำแน่ให้นอนน้ำแน่ได้ยายเด้อให้นอนเอ้ยอากาศข้างนอกมันก็หนาวมันต้องการความอบอุ่นอย่างมากนะ ซากก็ต้องการความอบอุ่นได้ยายให้หนูนอนน้ำแน่เด้อให้หนูนอนน้ำแน่เด้อยายเด้อนี่นี่ ให้หนูนะให้หนูให้มือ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 ยายยายยายหนูให้มือหนูขอนอนน้ำที่นอน ขอหนูนอนน้ำที่นอนได้บ่ยาย ยายบอกหนูมันกูก็สิหาหมองนอนเดี๋ยวนี้แล้ว หมองนี้นอนไหนบ่นอข้างในนี่นอ ในแนวในซอกนี่สินอนได้บ่วะ มันนอนได้อยู่ในฮุกฮุกก็นอนได้นี่นอนได้นอนได้แถวนี้แหละ
เดี๋ยวจะนอนที่ไหนเดี๋ยวจะนอนที่ไหนลูก เหนียวมาหายายเหนียวมาหายายเหนียวมาหายายเอาที่สวยไปใช้แล้ว สวย สวย
สวยสินอนในห้องน้ำ
สวยออกมา
สวยสินอนในห้องน้ำสวยสิมานอนห้องน้ำสวยสินอนในห้องน้ำ
ออกมาออกมาลูกออกมาออกมาออกมา
มื่อนี้ยายไปฉีดวัคซีนมาเป็นบอให้สวยมาดูแลเด้อ โอเคบ่ยายคันยายเป็นอย่างมากกลางเด้อนี่ไผสิเบิงนี่ให้สากเบิ่งก็ได้ยายสากสิดูแลยายเองยายฉีดวัคซีนมายายเห็นข่าวบอเลยนะเขาเจ้าทั้งหัวอูกหัวลกหัวหล่อนน่ะยายอะไรคนนอนกับบ่ตื่นให้หนูนอนน้ำยายบ่
ยองเป็นห่วงได้ยอง อย่าเจ้าน้อยมาเตือนได้ยองจะฉีดวัคซีนเข้าไปคันเจ้าน้อยมาเตือนให้จังไดไผสิหาเข่าวให้กินอะไรยัง
ไปแล้วเด้อกูไปแล้วเด้อกูได้แล้วเด้อกูได้แล้วเด้อกูไม่ได้มาห่วงยายดอกกูมาลักของ
<laughs> สวยเอาอะไรไปน่ะ ไปขอยายก่อน มาขอยายก่อน ไม่แย่งกันมาขอยายก่อน มาขอยายก่อน
ไปเดี๋ยวนี้ยายไอ้อีหยังเนี่ย
ยายเอาของยายอะไรของยายน่ะสวย
ของยายของยาย
โอ้ปะแมนของยาย
ของสวยนะของสวยโอ้สวยสวยสิตรวจโควิดเอาขึ้นมาสวยสิตรวจโควิดเก่งเก่งสวยสิตรวจโควิด สวยสิ
แม่แม่แม่เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ยายให้หนูตรวจโควิดเอา
ไปเอาขนมมาแลกไปเอาขนมมาแลกไป
ตรวจโควิดให้สวยแน่นี่สวยอยากถึงแง่ดังนี่สวยอยากถึงแง่ดัง ให้หนูนะแม่ยาย
ต่างคนก็อยากตรวจโอ๊ย
นี่ไปยายเจ้าเจ้าไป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 
เดี๋ยวยายเอาขนมให้ลูก
สวยสิตรวจโควิดเหรอยาย
ถ้าสวยไม่เป็นโควิดหรอก
ไอ้สวยยันสวยเป็นนะตอนนี้สวยยันสวยเป็นเบาหวานเนี่ย สวยเสี่ยวเนี่ยตรวจโควิดมาตรวจเบาหวานเนี่ยไม่ยังกินบ้าบ้าโอ้พระเจ้าของกินเต็มตู้เย็นเลยเลยแม่กูได้กินของกินแล้วได้กินของกินก่อนนอนแล้ว ได้กินของกินก่อนนอนแล้วเอ้ยได้กินของยายยายให้สากินกันหอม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  หอมหอมหอมของลูกสาวตัวนี้เองของลูกชายเลยนะ
ขอมือนะครับ ขอมือนะครับ
สากลากคือแบบ
ขอมือนะครับ นั่งลงนั่งลง
ยายเสียนอนน้ำบ่นี่ยาย ไปยังยายคือไปนอนแล้วนะยาย เจ้าฉีดวัคซีนแล้วเจ้านอนมาตื่นเด้
นั่งลงดีๆถ้าไม่นั่งดีๆยายไม่ให้กิน
เอานั่ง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 
ขออย่างเดียว
นั่งเออ เอานั่งนั่งนั่ง
ขอก่อน ขอ
คอยเอ้ยมาดูแลเจ้าได้เนี่ยเจ้าต้องให้เป็นของตอบแทนตัวค่าดูแลแม่ค่าดูแลอ้อยค่าดูแลแม่ยกเอามาเอามายก
ย่องย่อง <laughs> ผิดเสียบักขาบักไงย่องแม่ต้องให้มันเป็นค่าดูแลเด้มันเขามาดูแลเจ้าเด้นี่นะ
โอ้ยดูแลอีหยัง
ดูแลตัวหาเจ้านอนบ่ตื่นเด้จังได๋ขึ้นนี่เจ้าต้องให้ข่อยนอนนำเด้นี่ยาย ยายจะต้องให้สีข้าวนอนด้วยนะครับ คืนนี้เพราะว่ายายเพิ่งฉีดวัคซีนเข้าไปเผื่อแบบยายมี side effect จากวัคซีนหลังจากเนี้ย จะเห็นบอได้ข่าวน่ะ
แม่นอยู่ยายยายเจ้าเห็นบอได้ข่าวสากดูแลยายก็ได้นะได้ข่าวเขาเจ้านอนมาตื่นน่ะนอนตื่นยังไม่เศร้านี่ลูกเขาเจ้าไปสะกิดโตแข็งเลยนะยายเจ้าพ่อยานตีนอนน้ำบอ
เด็กๆ เด็กๆ มาเร็วยายไม่ให้นอนด้วยแล้ว เด็กๆ ออกมาเร็วยายไม่ให้นอนด้วย ข้าวเจ้า ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วยายไม่ให้นอนด้วยยายไม่ให้นอนด้วย ออกมาเร็ว ซุ้มหมาเหม็น ออกมาเร็วออกมายายไม่ให้นอนด้วยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ยายไม่ให้นอนด้วยออกมา ออกมาออกมาได้กินเราออกมาออกมาออกมา ยายพาออกมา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  จงจะสิพาไปนอนหม่องใดนี่เนาะ
ยายยายยายสิพาเหนียวไปนอนใดนี่ยายสิพาเหนียวไปนอนใด ว่าแต่ว่าขึ้นนี่เหนียวต้องได้นอนกับยายเด้นี่เหนียวอ่อนยายแห้ ปะนี่นะเหนียวเป็นห่วงยายนะ เหนียวเป็นห่วงยายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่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  อีอ้วนอีอ้วนบอกมาเดี๋ยวเด้อ
อุ้ยว่ากูบ่ออกเนาะกูอ้วนกูก็ย่างซาเป็นธรรมดาละว่าอุ้ย
โซโลเซเลขึ้นไปนั่งทั้งเตียงบักห่านี่
ขันยายบ่อยเหนียวนอนน้ำยายหอมแก้มเหนียวเนี่ย หอมแก้มเหนียวเนี่ย หอมแก้มเหนียวเนี่ยแล้วยายเอา บ่นอนน้ำกันเลยแต่ว่าหอมแก้มเหนียวเนี่ยแล้ว หอมแก้มเนี่ย
ไปปิดพัดลมยายปิดพัดลมให้มา
ว้ายายบ่หอมแก้มมึงมึงหนาโง่อะไรบักข้าวเหนียว ยายไม่หอมแก้มหนูเลยเหรอหนูหน้าโง่ใช่ไหมลูกหนูหน้าโง่หนูหน้าโง่เหนียวหน้าโง่เหนียวหน้าโง่